คุณผู้ชมคะการค้นหาจุดเด่น และชูจุดขายของแต่ละชุมชนมีความสำคัญมากนะคะ และเป็นเรื่องที่ผู้คนที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางกำลังพยายามค้นหา ด้วยเป้าหมายชูอัตลักษณ์ของชุมชนนำไปสู่การยกระดับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในชุมชนค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
กิจกรรมการลงพื้นที่สนทนากลุ่มของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยในวันนี้ เป็นการลงพื้นที่สำรวจและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้นำชุมชน ในตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายของคนในชุมชน
จากการที่โครงการหนึ่งตำบลได้มาลงพื้นที่ในตำบลเวียงเหนือนะคะ เป็นการระดมความคิดของตัวแทนแต่ละชุมชนนำเอาทุนทางสังคมทางวัฒนธรรม จะพูดไปก็นำเอาของดีที่มีอยู่ในชุมชนมาคุยกันนะคะอวเข้ามานี้เราก็ก็เป็นสิ่งที่ว่าเราสามารถจะมีมีมีคนที่ช่วยกรองความคิดของคนในชุมชนในตำบลเวียงเหนือเนี่ยให้ทราบว่าเอ่อตอนนี้ในชุมชนน่ะเรามีของดีเหล่านี้ ตอนนี้โครงการหนึ่งตำบลก็มีความพร้อมที่จะเข้ามาช่วยกันทำของดีในชุมชนเนี่ยให้เป็นที่รู้จักไปทั่ว สามารถจะทำให้ชุมชนในตำบลเวียงเหนือเนี่ยอยู่อย่างเข้มแข็งและก็ยั่งยืนนะคะ
ก็ทางอวเนี่ยเป็นเหมือนเสมือนพื้นที่เล็กๆให้เราเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดวิถีภูมิปัญญาของชุมชนเนี่ยออกไปได้ครับของดีของบ้านเราเนี่ยมันมันเป็นของที่ดีแล้วก็ไม่ธรรมดาด้วยเฮ้ยมันมันผ่านกระบวนการต่างๆที่มีวิถีความรู้ภูมิปัญญาเนี่ยในท้องถิ่นซึ่งทางอวเนี่ยได้เห็นคุณค่านี้ครับซึ่งเป็นข้อดีนะฮะอยากจะมาพัฒนาก็จะเป็นการถ่ายทอดสื่อสารออกมาให้คนภายนอกเนี่ยได้รู้จักครับ
วันนี้เรียกได้ว่านักปราชญ์ชาวบ้านรวมถึงนักวิชาการต่างๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนก็ได้เข้ามา ให้ข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะการดำเนินงานของเราในลำดับต่อไปเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้นำไปวิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วเพื่อที่จะวางแผนวางแผนงานด้านการพัฒนาท่องเที่ยวตรงไหนที่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ภายในระยะเวลาที่โครงการนี้ดำเนินการอยู่นะคะเราก็เต็มที่ค่ะเราก็พร้อมพร้อมลุยไปด้วยกันกับชุมชนค่ะ
การสร้างองค์ความรู้และนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้าสู่ชุมชน ให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม และยังควบคู่ไปกับการอนุรักษ์อัตลักษณ์ของชุมชนควบคู่ไปด้วย นักข่าวพลเมืองรายงาน